ผัดกะทิก่อนนะคะ วันนี้จะ มาแกงกะทิฟักทองนะจ๊ะ ลองหัดทำแกงกะทิจ้า ผัด พริกแกงก่อนนะให้หอม ตามด้วยเอาหมูลงสักหน่อย เติมกะทิกันอีกรอบนะคะ ถึงน้ำจะไม่พอดีค่ะ ฟักแล้ว ฟักจะเริ่มเยอะแล้วค่ะ ฟักเยอะกว่าน้ำแล้ว หมูฟักค่ะ เหนียวเหนียว มันมันน่าอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราสุกนิดนึงนะคะ มาดูกันจ้าว่าถึงไหนแล้ว นิ่มไปไหมน้อ สีสวยเชียว โอ้ย น่าอร่อยอยู่นะพี่น้องจ๋า เพราะว่าฟักทองที่ซื้อมานะแม่ค้าผ่าปุ๊บนะ น้ำเขาเรียกน้ำอะไรอะ น้ำความเหนียวของฟักทอง ไหลเลยนะ ไหลออกมาแล้วทำให้เราอยากทำกินน่ะนะคะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ ได้รสชาติหรือยัง หวานได้ เติมน้ำปลาหน่อยนึง เติมน้ำปลาเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ โอเคเราเร่งไฟนิดนึงนะคะ โอ้โหระพาลงฟักสุกแล้ว โหระพาก็ ข้างบ้านเก็บมาฝาก พอดีเลย กำลังคิดอยู่จะเอาโหระพาทำอะไรกินดีเนาะอยู่ หอมมากค่ะพี่ หอมมากค่ะพี่โหระพาจ๋าหอม จะเสร็จแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ หิวกันหรือยัง หิวแล้วก็มากินด้วยกันนะคะ ฟักทองที่มีประโยชน์นะบำรุงสายตา มีสารอาหารหลายอย่างค่ะ แก้มือชาได้ด้วยบำรุงสายตาด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์กด Subscribe ให้น้องยาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ตัดให้เอาเรียบร้อย